มื้อนี้เป็นวัน grand opening เด้อทุกคนอ้าวเมื่อเข้ามาแล้วอ้าวมีทั้งยี่ห้อจากราคา หกร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์แคนาดาเพิ่นมาขายประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์แคนาดาทุกคนอ่ะจังได๋มีเยอะแยะมากเพิ่นก็มีแจกกระโปรงกระเป๋าแจกลูกองลูกอมทุกคน เอส พี วี Sport มีหลากหลายสาขาทั่วรัฐออนทาริโอและในเขตโตรอนโต ฮัลโหลฮัลเล สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสู่ผู้สู่คน แม่บ้านแคนาดามาแล้วค่ะ มาจ้ามาจ้าขยับเข้ามากันจ้า คลิปนี้แม่พิงสิพาไปเบิงร้านเปิดใหม่มือนี้เพิ่นบอกว่าเป็นวัน grand opening ว่าสั้นทุกคน ร้านนี้มีชื่อว่า
เอส วี พี Sport
ทุกคนคะคือร้านอีหยังเนาะบัดทีนี้ไปเบิ่งกันเด้อทุกคน แต่คุณแม่แอมนะคะ ก็ได้เกริ่นคร่าวๆแล้วนะคะ บอกแม่พิงมาว่าเป็นสไตล์เสื้อผ้ารองเท้า แนวแบรนด์ อดิดาส ไนกี้ แชมเปี้ยน กัปป้า แล้วก็นิวบาลานว่าซ่านทุกคนจ้าโอ้ยตื่นเต้นเด้ <laughs> จังใดนะคะ ไปเบิ่งกันจ้าพอมาถึงร้านทุกคนขาจังใดเพิ่นก็นี่ล่ะค่ะมื้อนี้เป็นวัน grand opening เด้อทุกคนค่ะ <laughs> จังใดเมื่อเข้ามาทุกคนเบิ่งเอาจ้าอุ้ยเอาเรื่องการงานสั่งอีหลีนะคะต้องขอขอบคุณคุณแม่เอ็มในครั้งนี้ด้วยนะคะเพิ่นส่วนแม่พิงมาช้อปปิ้งอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะคุณแม่เอ็มบอกว่ามื้อนี้เป็นฤกษ์งามยามดีมื้อสันวันดีสีสีว่าสั่นทุกคน <laughs> จังใดมาอุดหนุนเพิ่นแน่นะคะเพิ่นก็นี่ล่ะค่ะเปิดหลากหลายสาขานะทุกคนเมื่อต้นคลิปแม่พิงก็ได้ขึ้นรูปชื่อสาขานะทั่วรัฐออนทาริโอแล้วก็ทั่วโตรอนโตนะผู้ใดอยู่ฝั่งโตรอนโตกะอย่าลืมเข้าไปช้อปปิ้งกันด้วยจ้าเด้อหรือว่าฝั่งทางแวนคูเวอร์มีบอแม่พิงก็บ่รู้คือกันนะจ๊ะลอง search ใน Google Map ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อนะคะเอามาบัดทีนี้มาพูดพร่ำทำเพลงจ้าเรามาดูกันทุกคนอ้าวเมื่อเข้ามาแล้วอ้าวมีทั้งยี่ห้อ Puma North Face ว่าซั่นทุกคนค่ะจังได้ได้ North Face ก็มีแดแต่ช่วงนี้เนาะก็จะออกสไตล์เสื้อผ้าแนวแบบว่าฤดูหนาวหรือว่า autumn แล้วแหละทุกคนค่ะเบิ่งเอานะคะ สไตล์เสื้อผ้าแนวสปอร์ตสปอร์ตเด้อทุกคนเบิ่งเอาจ้าเรื่องการงานสั่งอีดีทุกคนค่ะรู้สึกว่าเสื้อผ้าเพื่อนก็มีหลากหลายนะคะมีทั้งเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นนะทุกคนค่ะอ่ะจังได้ทุกคนนี่เสื้อผ้าหน้าหนาวกันหิมงหิมะกับเขามาแล้วแหละทุกคนค่ะเบิ่งเอาตัวนี้นะคะน่าจะเป็นยี่ห้อของ Adidas นะคะทุกคนค่ะจากราคา หกร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์แคนาดาเพิ่นมาขายประมาณ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์แคนาดาทุกคนอ่ะจังได้หน้าตำหน้าซื้อมากกับทุกคนเบิ่งเอาจ้าเท่อยู่เด้จังได้ทุกคน <laughs> เสื้อกันหนาว เสื้อกันหิมะทุกคนค่ะ อ้าวเสื้อยืดก็มีนะ ตัวนี้ อู้เห็นปะตานี่ เออ ยี่ห้อ ยี่ห้อ อันนี้ อ่ะ ไนกี้จ้าทุกคนค่ะ เสื้อยืด เบิ่งเอาจ้าสีดำ มีเป็นแบบว่ารูปสตรอเบอรี่นะคะ คิ้วๆแหน่จักหน่อยทุกคนนี่นะคะแม่พิงก็อย่างเกือบจะทั่วร้านแล้วนะทุกคน <laughs> มาไปแหมกับพวกเสื้อผ้ากางเกง ลูกสาวลูกชายทุกคนค่ะ กะราคาก็ประมาณนี้นะทุกคน เพื่อนก็ลดหลากหลายอยู่เดก็จะไม่ใช่ออกแนวแฟชั่นมากนะทุกคนค่ะ ว่าได้ตามกระแสแฟชั่นปันใดนะคะ แต่ก็โอ้โห น่าซื้อนะทุกคน มึงเอาจ้า งวกไปงวกมาทุกคนเบิ่งเอาเสื้อแชมเปี้ยนทุกคนค่ะ <laughs> ติดป้ายว่า เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์แคนาดานะคะ บางตัวก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ดอลลาร์แคนาดาทุกคน แต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์แคนาดาราวนี้นะทุกคนค่ะ สำหรับเสื้อยืดนะคะ มีทั้งแชมเปี้ยน The North Face Puma Nike จ้า Adidas New Balance แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆต่างๆอีกมากมายค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งเอาเด้อ <laughs> แม่พิงก็พยายามเก็บรูปถ่ายภาพให้เบิ่งทุกคนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ มามุมนี้ดีกว่าทุกคน เบิ่งเอามุมรองเท้าค่ะทุกคนค่ะ รองเท้าก็มีตั้งแต่รองเท้าเด็ก รองเท้าผู้ใหญ่ รองเท้าวัยรุ่นนะทุกคนค่ะ มีตั้งแต่ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน ฤดูกาลหิมะจ้า แล้วก็เป็นรองเท้าที่แบบว่าผ้าบงผ้าใบนะคะ แนวแคชชงกระชั่วนะคะ และอื่นๆนะทุกคน โอ้ยเก่ามากกับเบิร์ดเดี๋ยวทุกคนค่ะ ต้องเข้ามาเบิงเองนะคะ ทุกคนค่ะ <laughs> แม่พิงก็พยายามเก็บรูปเก็บภาพให้เบิ่งนะทุกคน อ้าวจังได้นะคะ ดูเอาทุกคนค่ะ รองเท้าเพิ่นนี่หลากหลายอีหลีทุกคน มีตั้งแต่ยี่ห้อคอนวง Converse นะคะ ยี่ห้อคีส ไนกี้ อาดิดาส แล้วก็ อื่นๆนะทุกคน โอ๊ยกล่าวมาไม่หมดจริงๆทุกคนค่ะ <laughs> จังใดนะมาพิงโอ้ยเนาะเบิ่งเอาจ้าทุกคน คือเออตามแฟชั่นก็มีนะ มีหลากหลายอีหลีทุกคนเห็นบ่อืมราคาก็หืม ถูกกว่าในส่วนของช็อปทั่วไปนะทุกคน คือต้องเข้ามาเลือกเองนะคะ ผู้ใดชอบแบบใดก็ซื้อไปแบบนั้นนะทุกคน คือเนาะรองเท้านี่เป็นอะไรที่นั่นแหละค่ะ ความชอบของเราก็แตกต่างกันไปนะทุกคน <laughs> แต่รองเท้าที่นี่นะคะก็ต้องใส่ตามฤดูกาลนะทุกคนค่ะ สำหรับในแคนาดาเด้อจ้ะเด้อเป็นจังใดจ้ารองเท้าจ้ารองเท้า รองเท้าจ้ารองเท้า <laughs> ถูกใจกันจักคูว่าจ้าใครเข้ามาเบิ่งคลิปของแม่พิงแล้วยังไงทุกคน คิดว่ายังไงรองเท้ามีเยอะแยะมาก แล้วก็ราคาถูกกว่าตลาดทั่วไปมากค่ะทุกคนค่ะ บอกได้เลยนะคะ ว่าที่นี่คือรองเท้าราคาถูกกว่าที่อื่นมากๆก็ไก่ล้านตัว ห้องลองเสื้อผ้าเพิ่นก็มีไว้ให้บริการเด้อจ้าเด้อนะคะ ทุกคนค่ะเป็นจังได มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ ได้รองเท้าจากครูไปได้เสื้อผ้าจากโตไปทุกคนค่ะ เบิ่งแล้วโอ้กระเตตาอยู่เด้เสื้อตัวนี้จังได้นะคะ ทุกคน ซื้อได้นะทุกคนค่ะ ซื้อได้ที่สาขาใกล้บ้านท่านนะคะ ช็อปของ เอส วี พี Sport วาซันคนนั่นแหละอ่ะมาปัจจุบันมาเบิ่งหมวกกันทุกคนค่ะ หมวก เริ่มต้นอยู่ที่ หกจุดเก้าเก้า ดอลลาร์แคนาดานะคะ ไปจนถึง ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์แคนาดานะคะ มีทั้งของแชมเปี้ยน อดิดาส ไนกี้ นะคะทุกคนค่ะ และยี่ห้ออื่นๆนะคะ อีกมากมายจ้ะทุกคน <laughs> น่าซื้อน่าต่ำบ่จ้า หมวกของสโมสรเบสบอลต่างๆเพิ่นก็มีขายนะคะ อย่างเช่นสโมสรของ เอ็น วาย เนาะ นิวยอร์กนะคะ แล้วก็ แอล เอ ลอสแอนเจลิสนะคะ แล้วก็โตลอนโตบลูเจเพิ่นก็มีจ้านะคะ แล้วก็ถุงทองถุงเท้านะคะ แล้วก็อุปกรณ์กีฬากีฬานะคะก็มีจ้าทุกคน กระโปรงกระเป๋านะคะ ขวดนมขวดน้ำค่ะทุกคนค่ะ คือมีเยอะมาก ต้องเข้ามาเบิ่งเองนะทุกคน นี่ก็ได้เวลาที่จะต้องคิดเงินแล้วค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวัน grand opening นะ เพิ่นก็มีแจกกระโปรงกระเป๋าแจกลูกอมลูกอมทุกคน อ่ะ คลิปนี้แค่นี้เด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ